สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮามี หยังมาเซอร์ไพรส์ผู้ใดครับ นี่ครับผู้ถือเงิน ผู้ถือเงินนะครับผม ผู้ อีหยังนะ นะครับสวัสดีครับ โอ้โหมือเย็นเจี๊ยบเลย
ก็นี่
<laughs> เท่าไหร่ไปเลยครับ
ผมจะโดนด่า
ไปพี่น้องโอ้สวายทองเลยครับ ไปครับพี่น้อง เอาอยู่ไหนอ่ะพ่อการชัยไปแล้ว
กูอีก500กูลืม
เออเรียบร้อย โอ้ยเหนื่อยกับการวิ่งว่ะ
อยู่ที่กูด้วยค่ะอีก500
ไปพี่น้อง อะไรวะแกเอาให้ตอนไหน อุตส่าห์แอบถ่ายนะเมื่อกี้
รู้กระดาษกูอยู่
นะครับ
แกช้าตลอดเลยกูเดินค่ะกูก็เดิน
ครับพี่น้อง
อุ้ย
Happy birthday นะคะ
เนาะ มีจำนานด้วย นะครับพี่น้อง อ่ะไปอีกหนึ่ง
สวัสดีครับ
วันนี้มีจำกัดใช่ไหมได้แค่วันนี้
ไม่กันมาดูไม่กันมาไม่กันมา
นี่
ดูนะ
โอ้ไม่เอาอยู่นะ เดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยว
มาเหมือนเดิมแม่สโลแกนเดิมไม่ใช่เรามาทำมาด้วยกันแล้วก็เอมคนนี้ก็ต้องไปต่อ เกลียดเรื่องเกลียดมันแล้ว ชอบถ่ายคลิปทีเผลอ
ธรรมดาไม่เผลอแล้ว ตั้งใจถ่ายเลยครับเนี่ย
พี่คนเนี้ยพี่เข้าใจว่าจะเป็นนั่นนะเป็น ไม่ไหวแล้ว
ฮะ เดี๋ยวอีหยังนะ หิวอีกแล้วบ่ อีหล่าเพิ่งไปกินเด้
แล้วกินเสร็จปุ๊บระหว่างทางก็อยู่นะ อุ้ย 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 เข้าไปหมายถึงหน้าตานะลูก มาเพื่อน
บัตรหน้างานเท่าไหร่ครับผม
สอง
เท่าไหร่ครับ200คือเก่านะครับ
สองใบแดง
สองใบแดงพี่น้อง บัตร200 บาท
มาเลย
ก็ อุ้ยมาแล้ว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 
ที่ผมไปกดนานอ่ะ มันมีคนหนึ่งกดเป็นแสน
เหรอ
ใช่หน้าผม
กดหลายรอบอ่ะ
เป็นแสนหลายรอบมากเลย
กดได้ทีละแสนเลยเหรอ
กด
บอกกดได้เท่าไหร่พอการ
หมื่น 20,000อ่ะ
กด
กดเป็นแสน
ลุงบ่าว
ดึกๆแล้วเข้าไปกินอีก
ฮะเอาอีกแล้วบ่พ่อ
ดึกๆแล้วเข้าไปกินอีก
ใช่เดี๋ยว
เออเดี๋ยวค่อยไปกินอีกซดน้ำร้อน
หนุ่มสาวดาวเสียวเสร็จแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยน
อย่าไม่อ่าน
29 พฤศจิกายนนี้ที่หลังปั๊มปตท.ปากซอยกิ่งแก้ว 13 ถนนกิ่งแก้วแกละเอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
ๆนี่ขอ
มีนบุรีผมไปแต่นะ
ไม่เจอมาครับมาแต่ไม่ได้เห็นกัน
นี่หรอ
หมูไปใส่
หึไปไหนเบิดทีมงาน
โมเมนมาแล้วนะทีนี้บอกลูกมาแล้วแล้วยังไปใส่
อือหือ
อยู่กับเขาด้วยเนาะ
ขายโรตี
<chuckles>
ไปเซเว่นเพราะว่าหิวข้าวบ่มีหยังกิน ซื้อโรตีบอก ไปส่วนหลายเฮ็ดคอนเทนต์ว่าเพิ่นเฮ็ดได้ ปาดปาดจังได๋ก็บ่คือแหม เห็นมันคือออก อีโลกก็บ่ออก
แป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ประเด็นก็ยังเพิ่นสิเฮ็ดง่าย หลาหัวแต่ละเพิ่นได้เฮ็ด เอาน้ำ
ไปครับ เดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างใน ฮะ อยู่ใกล้วันใหม่โพดบ่ <chuckles> อยู่ใกล้วันใหม่ วันไหน อันนี้ พี่น้อง ร้านปูนยังดีครับ นี่ครับ มื้อนี้มาได้ครับ ให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ครับผมพี่น้อง เอาครับพี่น้อง นี่ครับ มีเสื้อมาขายนะครับเด้อ อยู่หน้างาน ตอนนี้สดๆ ตาฮัก มาแล้วจ้า มาแล้ว อีหล่ามาแล้ว มาโดนแล้วนะวะ ผมถ่ายคลิปบ่แล้วจักเทื่อ
เอาพอ ถ่ายยังนี่ ฮะ ถ่ายยัง ถ่ายแล้ว
ขวัญใจพี่อิงมาแล้ว ขวัญใจพี่อิงมาแล้ว ไม่เห็นเรา ไม่เห็น
อลิส
เดินนึกว่าใคร สวัสดีค่ะ จ้าสวยก่อน จ้าสวยๆ ก่อน สวัสดีค่ะ แล้วไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
ไม่ใส่เสื้อแขนยาวเลยวันนี้
ค่ะ ขายของอันขายไปไม่ตัวหัว
สวัสดีค่ะก่อน
มีเสื้อขายอยู่เด้อค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ เป็นพ่อแม่เป็นญาติพี่น้องนะคะเด้อ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กำลังเงียบ
นะครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับผม คลิปหน้าว่ากันใหม่ พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเด้อครับผม